สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่าสิบกว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ประการที่สองอย่าเชื่อว่าที่นั่นปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าชีวิตของเจ้าจะไม่ตกอยู่ในอันตราย เพราะมีเพียงคลื่นสมองเท่านั้นที่ทำงานอยู่ในนั้น ในสถานการณ์ที่รุนแรง มีความเป็นไปได้ที่คลื่นสมองของเจ้าจะเสียหาย และก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายดังนั้น ขณะที่เจ้าเผชิญอันตรายเกินกว่าจะรับมือได้ ให้กดปุ่มทางออกฉุกเฉิน และเจ้าจะออกจากแท่นบูชาวิญญาณทันที เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว นักเรียนทั้งห้าคนตอบกลับอย่างรวดเร็ว พนักงานพยักหน้าสำหรับทุกคน เจ้าจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ภายใน วันนี้เป็นครั้งแรกที่เจ้าได้เข้าไปข้างในดังนั้น เจ้าอาจจะอยู่ได้ไม่นานนัก แต่มันน่าจะทำให้เจ้าประทับใจ เตรียมตัวให้พร้อมทางจิตใจและจำไว้ว่า อย่าตื่นตระหนกหากเจ้าเจอสถานการณ์ที่อันตราย สัตว์วิญญาณไม่น่ากลัวขนาดนั้น ถ้าเจ้ารู้วิธีตอบสนองอย่างเหมาะสม เด็กทั้งห้าคนเต็มไปด้วยความคาดหวัง หลังจากฟังคำอธิบายของพนักงานทางอูรินและกูเย่ รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับแท่นบูชาวิญญาณ พวกเขาจะเข้าสู่คลื่นสมองของพวกเรางั้นเหรอ มันจะรู้สึกอย่างไร ด้วยการกดปุ่มเตียงโลหะห้าเตียงก็ออกมาจากผนัง เตียงเหล่านี้วางในแนวนอนโดยแต่ละเตียง มีที่ครอบให้พอดีกับบุคคล ซึ่งทำให้ดูเหมือนแคปซูลขนาดใหญ่ เข้าไปนอนข้างใน ทั้งห้าคนทำตามคำแนะนำของพนักงาน และเข้าไปนอนในเตียงโลหะเตียงนั้น เย็นมากจนทำให้จิตใจของพวกเขาจดจ่อ ด้านในบุด้วยอิเล็กโทรด ซึ่งเริ่มเกาะติดกับร่างกายอย่างรวดเร็ว เราจะเริ่มต้นตอนนี้ เตรียมตัวให้พร้อมผ่อนคลายร่างกาย และรอการสแกนเริ่มต้น เจ้าอาจรู้สึกไม่สบายตัวระหว่างการสแกน แต่โปรดอดทนรอสักครู่ นั่นเป็นคำสั่งที่นักเรียนห้าคนได้รับจากพนักงาน ก่อนที่เตียงโลหะทั้งห้าจะค่อยๆเลื่อนกลับเข้าไปในช่องผนัง พวกเขาถูกห้อมล้อมด้วยความมืดมิด อาการชาอย่างกระทันหัน ปกคลุมร่างกายของถังอุริน และทำให้พลังวิญญาณและเลือดที่ตื่นเต้นเร้าใจของเขาปั่นป่วน ราวกับว่ามีบางอย่างกำลังเจาะเข้าไปในร่างกายของเขา ร่างกายของเขากลายเป็นอัมพาตเมื่ออาการชารุนแรงขึ้น ความเจ็บปวดนี้ไม่มีค่าสำหรับถังอูรินเมื่อเทียบกับความเจ็บปวดจากการเปิดผนึกของเขาอันที่จริง ความรู้สึกนี้ทำให้เขาง่วง ไม่นานหลังจากนั้น ร่างกายของเขาก็สั่นสะท้าน ปลุกให้เขาตื่นจากอาการง่วงนอน ทำให้เขาประหลาดใจที่ตอนนี้ เขายืนอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ อาการชาหายไปพร้อมกับเตียงโลหะ แทนที่ด้วยอุปกรณ์โลหะที่มีปุ่มสีแดงขนาดใหญ่ ติดไว้ที่หลังมือ นี่คือปุ่มทางออกฉุกเฉินใช่ไหม ที่นี่ที่ไหน ทางอุรินมีความประทับใจในเบื้องต้นอยู่แล้ว ว่าแท่นบูชาวิญญาณจะเป็นอย่างไร จากคำอธิบายของเสียเซี่ย แต่ตอนนี้เขาเข้ามาแล้ว เขาตกใจอย่างมากตอนนี้เท่านั้น ที่เขาสามารถเข้าใจได้ว่า หอจิตวิญญาณทุ่มเทให้กับการวิจัยของพวกเขามากแค่ไหน เขาถูกล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่และพุ่มไม้หนาทึบ ไม่มีเส้นทางเดียวในสายตา รู้สึกเหมือนได้เข้าไปในป่าโบราณ แต่ทว่าสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดสำหรับเขา ก็คือความรู้สึกที่เหมือนจริงของสถานที่แห่งนี้ มันบีบแก้มตัวเองเบาๆอย่างไม่เชื่อ ก่อนจะสำรวจสภาพแวดล้อมรอบตัวสัมผัสทุกอย่าง และในที่สุดก็ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริง สวรรค์ แท่นบูชาวิญญาณนี้ช่างวิเศษเหลือเกิน หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัว สถานที่ดังกล่าวช่างวิเศษเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจได้ หลังจากชื่นชมเพียงครู่หนึ่งถังอูรินก็สามารถสงบสติอารมณ์ได้ในที่สุด อย่างแรกเลย เขาใจเย็นกว่าคนรอบข้างมากท้ายที่สุดหลายปีของช่างตีเหล็กของเขาก็ไม่ได้ไร้ค่า เขามองลงไปที่มือของเขายืนยันว่ากำไลและแหวนของเขายังคงอยู่ที่นั่น ด้วยเหตุนี้เขาจึงสรุปว่าทุกสิ่งที่อยู่บนตัวเขาได้ถูกนำมายังโลกนี้แล้วต่อไป เขาปลุกพลังสายเลือดของเขาและโล่งใจเมื่อเห็นเกล็ดสีทองปรากฏขึ้น ทุกอย่างก็เหมือนกับในความเป็นจริง ถังอูรินไม่ใช่คนประเภทที่ตัดสินใจโดยฉูดฉาดดังนั้น เมื่อได้ยินว่าแท่นบูชาวิญญาณไม่ปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ เขาจึงสรุปว่าอาจเป็นอันตรายแทน เป็นไปได้ที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูทุกเมื่อ เช่นเดียวกับที่อู่จางคงได้กล่าวไว้ในระหว่างการฝึกการต่อสู้ เมื่อเป็นเช่นนี้ สิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้ในตอนนี้ คือต้องเฝ้าระวังอยู่เสมอ และเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดตอนนี้ ถังอูรินมีเป้าหมายที่ชัดเจนในใจ เขาหมอบลงและสำรวจสภาพแวดล้อมของเขาอย่างเงียบๆ พลังวิญญาณของเขาได้มาถึงระดับขอบเขต การเชื่อมต่อวิญญาณแล้วดังนั้น มันจึงอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอกมากขึ้น สิ่งแรกที่เขาสัมผัสได้คือลมหายใจแห่งชีวิตที่แผ่ซ่านไปทั่วป่า มีเพียงสิ่งนี้เท่านั้นที่ถือได้ว่าเป็นป่าโบราณที่แท้จริง จะหาป่าดังกล่าวได้ที่ไหนในสหพันธ์สมัยใหม่ ป่าโบราณส่วนใหญ่ถูกทำลายโดยมนุษย์แล้วอันที่จริง ว่ากันว่าป่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีป คือป่าใหญ่ชิงโต เป็นเพียงเปลือกของตัวมันเองในอดีตป่าใหญ่ชิงโตเหลือเพียงร้อยละหนึ่งของพื้นที่เดิม ป่าโบราณช่างสวยงามจริงๆ อากาศสดชื่นมาก มันรู้สึกวิเศษมากที่นี่ ดวงตาของถังโอเหรนเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น ในขณะที่เขาซึมซับความรู้สึกมหัศจรรย์นี้อย่างเต็มที่ เขารู้สึกราวกับว่า เขากลับมาที่เมืองรุ่งโรจน์ในสวนสาธารณะเล็กๆ ข้างบ้านของเขา ความเร็วในการฝึกฝนของเขาเร็วขึ้นเสมอ เมื่อเขานั่งสมาธิท่ามกลางหญ้าเงินครามในสวนสาธารณะในตอนนั้น และที่นั่น เขาได้ทะลุไปถึงระดับสิบกลายเป็นวิญญาจารย์ที่แท้จริง และตอนนี้เขาถูกห้อมล้อมด้วยลมหายใจแห่งชีวิตที่แข็งแรงกว่าในสวนสาธารณะเล็กๆที่บ้านหลายเท่า อันที่จริงมีหญ้าเงินครามซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้จริงๆ แต่ทว่าหญ้าเงินครามที่นี่เจริญงอกงามได้ดีกว่าหญ้าที่เขาเห็นที่บ้านมาก มันยากมากสำหรับหญ้าเงินครามที่จะเติบโตได้สูงเกิน สิบห้า เซนติเมตร แต่หญ้าที่นี่ก็เติบโตได้ดีกว่า สามสิบ เซนติเมตร สูงถึงน่องของเขา เขานั่งหมอบลง เขาค่อยๆเลื่อนนิ้วผ่านหญ้าเงินครามรอบตัวเขา ในเวลาเดียวกัน เขาได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาโดยไม่รู้ตัว หญ้าเงินครามปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆ ท่ามกลางพุ่มไม้หนาทึบโดยรอบ รัศมีแห่งชีวิตที่เขาสัมผัสได้ เริ่มแข็งแกร่งขึ้นทันที ราวกับว่าต้นไม้รอบๆตัวเขาส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกสนาน ถังโอเรนหมกมุ่นอยู่กับป่าที่เงียบสงบ ซึ่งเต็มไปด้วยชีวิต รู้สึกถึงทุกสิ่งภายใน เตียงที่ห้าของแท่นบูชาระดับแรกของหอจิตวิญญาณ เขาทำอะไรอยู่ หลงเหิงชูชี้ไปที่หน้าจอวิญญาณ ที่แสดงภาพถังโอริน นั่งลงและหลับตา เขาเอนตัวพิงต้นไม้ด้วยปากที่โค้งเล็กน้อย ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มที่น่าพึงพอใจ ไม่ว่าเขาจะมองอย่างไรหลงเหิงชู ก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้กำลังงีบหลับ ถังอูรินมีโอกาสที่ยอดเยี่ยมมากในการเข้าสู่แท่นบูชาวิญญาณ แต่เขากำลังงีบหลับงั้นเหรอ อูจางคงกล่าวว่า ดูเหมือนว่าเขากำลังใคร่ครวญอะไรบางอย่าง อย่าลืมว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาคือหญ้าเงินคราม และหายากที่จะพบหญ้าเงินครามที่เขียวชอุ่มเช่นนี้ ในโลกแห่งความเป็นจริงดูสิ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะเข้าใจอะไรบางอย่าง เขาได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาไปแล้ว ในที่สุดหลงเหิงชูก็ตระหนักว่า ถังอูรินกำลังทำอะไรอยู่ใช่แล้ว การจำลองของป่าใหญ่ชิงโตนี้ เหมาะสำหรับวิญญาจารย์ประเภทพืชที่จะฝึกฝน ดูเหมือนว่าการรับรู้ของเด็กคนนี้ค่อนข้างดี อูจางคงพยักหน้าเห็นด้วย ภายในห้องเรียนที่ห้าถังอูเหรินไม่ใช่นักเรียนที่มีความสามารถมากที่สุด เขาไม่มีวิญญาณยุทธคู่เหมือนเสียเซี่ย หรือทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้เหมือนจางหยางซือ และหวังจินชือ เขาไม่มีแม้แต่การควบคุมที่เก่งกาจของกูเย่ถึงกระนั้น ก็ตามอูจางคงก็ยังให้ความสนใจเป็นพิเศษกับเด็กคนนี้ อูจางคงรู้สึกว่าถังอูเหรินมีบางอย่างที่พิเศษราวกับว่า เขาเป็นก้อนหยกที่ยังไม่ได้ขัด แม้ว่าความเร็วในการฝึกฝนของถังอูเหรินดูเหมือนจะไม่เร็วเป็นพิเศษ แต่อูจางคงรู้ว่าอัตราการพัฒนาของถังอูเหรินนั้น เร็วที่สุดในบรรดานักเรียนทั้งห้าของเขา ในขั้นต้นมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขากับคนอื่นๆ เมื่อเขาเข้าโรงเรียนครั้งแรก ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา เขาเปลี่ยนไปอย่างมากและตอนนี้ก็ยืนหยัดอย่างเท่าเทียมกันกับเพื่อนๆของเขา แง่มุมที่สำคัญที่สุดต่อความสำเร็จของเขา คือบุคลิกที่เหนียวแน่น การรับรู้ที่โดดเด่นและพลังทางจิตวิญญาณที่สูงส่ง หากพลังสายเลือดของเขายังคงเติบโต บางทีเขาอาจจะโดดเด่นที่สุดในบรรดานักเรียนทั้งห้าคนในอนาคต หลังจากลงสู่พื้น จางหยางซือก็ยืนนิ่ง และมองไปรอบๆด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความอัศจรรย์ใจ นี่ นี่คือป่างั้นเหรอ จางหยางซือพบว่าตัวเองอยู่ในป่าที่มีชีวิตชีวา ซึ่งเต็มไปด้วยเสียงอึกกระทึกของแมลงและนกขับขาน ความมีชีวิตชีวาอย่างท่วมท้นของป่า ขัดกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่มีลักษณะมืด ทำให้เขารู้สึกอึดอัดและไม่ลงรอยกัน แต่ทว่าหลังจากการตกใจครั้งแรก เขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่ารัศมีของป่าทำให้พลังวิญญาณของเขาไหลเวียนเร็วขึ้น ข้าต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ทุกเมื่อ โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย เขาปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ปีกสีดำคู่หนึ่งคลี่ออกมาจากหลังของเขา วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาคืออินทรีเงามืดที่ทรงพลังดังนั้น ทักษะการหลอมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขากับหวังจินชือจึงถูกเรียกว่ามังกรอินทรีเงามืด น่าเสียดายที่การฝึกฝนของพวกเขายังตื้นเกินไป และทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาไม่สมบูรณ์ ทำให้ถังอูหลินสามารถเอาชนะพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว ในการแข่งขันเลื่อนระดับห้อง ถูกต้อง จางหยางซือยังไม่มั่นใจ เขาปฏิเสธที่จะเชื่อว่าเขาอ่อนแอกว่าถังอูหลิน และเหตุผลเดียวที่เขาแพ้ระหว่างการแข่งขัน คือเพราะเขาไม่สามารถแสดงพลังเต็มที่ได้ เขารู้สึกขมขื่นกับมันจริงๆ เจ้าสามคนดีกว่างั้นเหรอ อย่าให้ข้าหาเจ้าเจอ ด้วยการกระพือปีกของเขา เขาพุ่งขึ้นสูงพอที่จะเริ่มปีนต้นไม้อย่างรวดเร็ว เขาคิดว่าแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้ คือการรักษาจุดได้เปรียบในที่สูง และสำรวจสภาพแวดล้อมของเขา คงจะดีที่สุดถ้าเขาสามารถรวมตัวกับหวังจินซือได้ ด้วยพลังของพวกเขารวมกัน พวกเขาจะเสริมจุดแข็งของอีกฝ่ายร่วมกัน หลังจากเปลี่ยนมือเป็นกรงเล็บนกอินทรีเขาก็รีบปีนขึ้นไปบนยอดไม้ที่ระดับความสูงจากพื้นดินประมาณสิบเมตร มุมมองของสภาพแวดล้อมโดยรอบเพิ่มขึ้นอย่างมาก ต้นไม้ที่เขาเลือกเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดในพื้นที่ ทำให้เขาได้เห็นฉากที่น่าอัศจรรย์ มันเป็นมหาสมุทรสีเขียวไกลสุดลูกหูลูกตา มันไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยท้องฟ้าที่สดใสและความเขียวขจีที่ไร้ขอบเขต ยอดไม้ยักษ์ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างสุดจะพรรณนา ราวกับว่าโลกนี้เป็นเพียงแค่น้ำพุแห่งชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด นี่มันช่างมีชีวิตชีวาจริงๆ เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับแท่นบูชาวิญญาณมาก่อนเช่นกัน แต่ถึงแม้ครอบครัวของเขาจะมีความสามารถส่งเขาไป เขาก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เนื่องจากความแข็งแกร่งและอายุอย่างน้อยของเขา อะไร นั่นอะไรนะ จางหยางซือ จ้องมองไปที่ท้องฟ้ากว้างใหญ่ นกสีเขียวขนาดใหญ่ตัวหนึ่งกำลังทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่ด้วยการกระพือปีกของมัน มันจึงหันเหและมุ่งตรงมาหาเขานกสวยจัง จางหยางซือขยับตัว แต่ในขณะเดียวกันความเย่อหยิ่งก็ปรากฏขึ้นภายในหัวใจของเขา ข้ามีโอกาสเข้าร่วมการต่อสู้ตั้งแต่เนิ่นๆ เรามาดูกันว่าสัตว์วิญญาณจะแข็งแกร่งแค่ไหนที่นี่ วงแหวนวิญญาณสองวงปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้า ในขณะที่จิตวิญญาณของเขาคืออินทรีปีศาจแห่งความมืด ปรากฏบนไหล่ของเขาจางหยางซือ ผลักลำต้นของต้นไม้ และใช้การเด้งกลับเพื่อกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาสยายปีกในขณะที่วงแหวนวิญญาณวงที่สองเริ่มส่องแสง ทักษะวิญญาณที่สองอินทรีทะยานท้องฟ้า จากจุดเริ่มต้น เขาได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดของเขาแล้ว เขาไม่มีโอกาสใช้ทักษะวิญญาณนี้ในระหว่างการแข่งขันเลื่อนระดับห้อง เนื่องจากเขาต้องการประสานงานกับหวังจินชือและทีมของพวกเขาหลังจากพ่ายแพ้ โดยไม่สามารถแสดงความสามารถทั้งหมดของเขาได้ มีเพียงสวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่าจิตวิญญาณของเขาบูดบึ้งเพียงใด ตอนนี้เขาอยู่ในแท่นบูชาวิญญาณ สิ่งแรกที่เขาต้องการทำตอนนี้คือการระบายความหงุดหงิดของเขา ร่างกายของเขาเปล่งประกายด้วยแสงสีดำที่เจิดจ้า ร่างของเขากลายเป็นภาพลวงตา ขณะที่อินทรีปีศาจแห่งความมืดผสานเข้ากับร่างกายของเขา ปีกของเขาก็ขยายออก และความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นสามเท่าในทันใด รัศมีอันทรงพลังพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา และเหมือนกับลูกศรสีดำเขาแทงไปที่นกสีเขียวตัวใหญ่ เสียงร้องของนกอินทรีดังก้องไปในท้องฟ้า ทักษะอินทรีทะยานฟ้าเพิ่มทั้งความเร็วและพลังของเขารวมกันเพื่อสร้างการโจมตีที่ทรงพลังจางหยางซือเชื่อเสมอว่าทักษะประเภทการโจมตีนี้ไม่มีที่เปรียบในหมู่เพื่อนฝูงของพวกเขาท้ายที่สุดการใช้ทักษะนี้เพียงครั้งเดียวก็กินพลังวิญญาณของเขาไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การประเมินทักษะของเขาลดลงอย่างมากแต่ทว่าหลังจากพบกับกรงเล็บมังกรทองของถังอุรินการกดขี่ข่มเหงของกรงเล็บมังกรทองช่างน่ากลัวเกินกว่าที่เขาจะเผชิญหน้านอกจากนี้ทักษะของเขายังเป็นประเภทการต่อสู้ระยะประชิดซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บช่องว่างระหว่างเขากับนกลดลงอย่างรวดเร็วต่อหน้าต่อตาเขานกสีเขียวตัวใหญ่ก็ตกใจเช่นกันที่จางหยางซือไปถึงมันเร็วขนาดนี้มันสยายปีกอีกครั้งและกระพือปีกยิงใบพัดลมสีเขียวหลายใบไปที่จางหยางซือเมื่อลมพัดไปทางจางหยางซือนกก็ส่งเสียงกรีดร้องอย่างแหลมคมราวกับกำลังแสดงพลังของมันมีเสียงดังเกิดขึ้นแม้ว่าใบพัดลมจะถูกทุบแยกออกจากกันในการปะทะกันของแสงสีดำและแสงสีเขียวพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในการหยุดความเร็วในการพุ่งไปข้างหน้าของจางหยางซือทำให้เขาต้องกางปีกออกสิ่งนี้ดูท่าไม่ดีจางหยางซือร้องออกมาภายในหัวใจของเขาเขายังไม่แข็งแรงพอที่จะบินด้วยปีกของเขาเท่านั้นเขาพึ่งพาทักษะอินทรีทะยานฟ้าเพื่ออยู่บนที่สูงเป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อเขาทำลายการโจมตีของคู่ต่อสู้มันทำให้เขาต้องหยุดและเริ่มลงมาเขาล่อนลงมาอย่างรวดเร็วโดยกางปีกออกเขาฉลาดจริงๆจากปีกนกที่ยาวห้าเมตรของนกเขาได้อนุมานว่านกจะไม่สามารถไล่ตามเขาได้อีกต่อไปถ้าเขาหลบเข้าไปอยู่ในป่าแต่ทว่าการแสดงออกของเขาเปลี่ยนไปอย่างน่ากลัวในเวลาต่อมาร่างสีเขียวตัวหนึ่งปรากฏขึ้นจากยอดไม้ลมพัดมาที่เขาจากทุกทิศทุกทางจากนกสีเขียวขนาดใหญ่จำนวนมากสิ่งต่างๆกลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนี่เป็นความคิดเดียวที่วิ่งเข้ามาในหัวของจางหยางซือขณะที่เขากดปุ่มทางออกฉุกเฉินในขณะนั้นเองในที่สุดเขาก็เข้าใจรูปลักษณ์อันลึกซึ้งที่พนักงานหอจิตวิญญาณมอบให้ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปความมืดเข้าปกคลุมดวงตาของเขาในขณะที่สภาพแวดล้อมรอบๆของเขาสงบลงการโจมตีทั้งหมดที่บินเข้าหาเขาหายไปเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาเย็นลงเมื่อแสงส่องเข้ามาในเตียงโลหะที่เหมือนแคปซูลขนาดใหญ่ตื่นหลงเหิงชูพูดโดยไม่มีร่องรอยของความสุขเลยหลังจากที่เขาลุกขึ้นนั่งแล้วจางหยางซือก็สะดุ้งจากอาการมึนงงและตระหนักว่าเขากลับมาที่หอจิตวิญญาณหน้าจอในห้องเปลี่ยนฉากในขณะนั้นทำให้จางหยางซือรู้ว่าเขาเป็นคนแรกที่ตื่นขึ้นจริงๆเมื่อรู้ตัวใบหน้าของเขาก็แดงขึ้นทันทีเขาคลานออกมาจากเตียงโลหะอย่างเขินอายอู่จางคงยังคงเงียบเพียงแค่ชี้ไปที่เก้าอี้ข้างเขาเพื่อให้จางหยางซือนั่งลง เขาหายใจเข้าลึกๆ จางหยางซือทำให้ตัวเองสงบลง เขายังคงมึนงงเล็กน้อย ซึ่งเป็นผลข้างเคียงของการเข้าสู่แท่นบูชาวิญญาณ แต่เขาจำทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในนั้นได้อย่างชัดเจน สายตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เมื่อเขาสังเกตเห็นฝูงนกสีเขียวที่บินอยู่บนท้องฟ้าบนหน้าจอ ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง เมื่อกี้ข้าอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ มีนกอยู่บนหน้าจอไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยตัว ปกคลุมเมฆและดวงอาทิตย์ เสียงร้องอันสดใสของพวกมันดังก้องไปทั่วท้องฟ้านำนกสีเขียวมารวมตัวกันเป็นฝูง เขากลืนน้ำลายเมื่อรู้ว่าฝูงนกกำลังตามหาเขาอยู่จริงๆ หากเป็นโลกแห่งความจริงเขาคงตายไปแล้ว แม้ว่าเขาจะมีสิบคนก็ตาม หลงเหิงชูมองเพียงแวบเดียวก่อนที่จะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนหน้าจอต่อไป อูจางคงไม่ได้ให้คำวิจารณ์ใดๆแก่เขาเช่นกัน ประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริงนั้นดีที่สุดเมื่อได้สัมผัสด้วยตัวเอง จางหยางซือเริ่มไตร่ตรองความผิดพลาดของเขา ดวงตาของเขาแสดงความตื่นเต้นอย่างมาก นอกเหนือจากความเขินอายแล้ว เขายังพบว่าเขาสนุกกับการเข้าสู่แท่นบูชาวิญญาณ ภายในนั้นดูสมจริงอย่างยิ่ง และเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะเอาตัวรอดในครั้งต่อไป ให้นานขึ้น เสียเสียเดินผ่านป่าอย่างเงียบๆ และระมัดระวังโดยเปลี่ยนจากเงาของต้นไม้จากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง เมื่อเทียบกับจางหยางซือ เขาระมัดระวังตัวมากขึ้น นั่นเป็นเพราะเขาเคยได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับป่าของแท่นบูชาวิญญาณ เมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก เขารู้ว่าอันตรายแฝงตัวอยู่ทุกหนทุกแห่งในป่านี้ หากเขาไม่ระวัง เขาก็จะกลายเป็นหนึ่งในศพจำนวนมากที่เกลื่อนพื้นอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ